อยู่ที่คนนั้นจะแรงหรือเปล่านะฮะ ถ้าแรงก็บดบี้ขยี้กันไป ถ้าใครหมดแรง ในสนามไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วนะครับ เรามาดูครับ ตอนนี้ยังเกาะกลุ่มกันอยู่ครับ ตำแหน่งผู้นำนั้นเริ่มหนีไป เริ่มหนีไปแล้ว เริ่มขึ้นไปครับ เริ่มยืดระยะของตัวเองไป คือขนาดอายุ 55 60 นะครับ เขาขับขี่กันอย่างนี้นะครับ โอ้โห บรรดาน้องๆ หนุ่มๆ นักบิดทั้งหลายน่าเอาเป็นตัวเยี่ยงอย่างนะครับ เรื่องของพละกำลัง เรื่องของร่างกายนั้นสำคัญครับ ตำแหน่งผู้นำจะขึ้นเนินมาแล้ว โดดขึ้นเนินมาแล้วครับ ตำแหน่งผู้นำ หมายเลข 97 และอันดับ 3 ตามมาด้วยหมายเลข 56 35 ตำแหน่งผู้นำเริ่มยืดระยะของตัวเองออกไป เริ่มหนีห่างออกไปเรื่อยๆ ขี่อย่างสบายใจเย็นครับตอนนี้ ทำอย่างนี้ให้ตลอดรอดฝั่งรับรอง ตำแหน่งที่หนึ่งนั้นไม่ไปไหนเสีย หมายเลข 65 ขี่อย่างสบาย ยังไม่มาครับ มาแล้วครับ หมายเลข 56 แต่ไล่ล่ามานอกรอบที่จะสู้ด้วย ตอนนี้ครับ 97 อันดับ 2 ครับตอนนี้ และอันดับ 3 มาแล้วเหมือนกันครับ 56 2 โดนน็อกไปหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ เอ้า ที่สี่ที่ห้า บอกว่าให้รถเต็มที่ไปเลยครับ ความมันตอนต่อไปจะได้เกิด แม่ สนามแห้งๆมันไม่มันนะ ให้รถไถปรับสภาพ หน้าถนนนิดเดียวพอ
มาได้ยังไงเนี่ย ล็อกแพงป่ะ
สำหรับนักเล่นที่ผ่านมาแล้วขึ้นไปรับถ้วยรางวัลเลยครับ
อ๋อกูนึกว่าล็อกแพง
มาใหม่เนี่ย เงินมันเยอะนะ
อเดน VIP 55 60โอ้โห ครับสถานที่บ้านเราบ้าง นอกสถานที่บ้าง ที่สี่ครับที่สี่ VIP ครับ VIP VIP ครับ VIP ที่สี่ครับ สวัสดีครับพี่ชีพ พี่ชีพ แหมไม่ฟังผมเลยนะ ไม่ฟังกันเลยนะไม่ทักทายกันเลย
นุ้ย นุ้ย นุ้ยนุ้ยเข้าที่เท่าไหร่ ถามมา
โอ้โหครับ
ที่สี่ดิ
ได้ยินเสียงไหมครับ แม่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  เสียงเรียกร้องเรียกแม่ตลอดเลยเรื่อง50 ซีซีเนี่ย มันไม่ได้มันแม่
มาหนูมาหนูมาหนูป่ะ
หมดรอบเลย
เบอร์อะไรอ่ะ
ดังอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เรียกนี่เรียกนี่เบอร์อะไร
เดี๋ยวมาดูครับไอ้รุ่นที่เรียกแม่แม่มันจะเป็นยังไง50 ซีซีครับไอ้รุ่นนี้
นี่ยังไม่ได้
น่าดูน่าชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ รุ่นนี้ คุณจะอดนมแม่มาเมื่อวาน
ใจเย็นใจเย็นที่ให้
หรือว่าแอบพกเงินใส่กระเป๋ามาด้วยก็ไม่รู้ VIP ครับที่ห้าครับที่ห้าเรียนเชิญด้วย เอามาแล้วไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบ เราเข้าใจครับรุ่นนี้ <laughs> รุ่นนี้รุ่นแรงน้อยครับแรงน้อย
เอาจบไป
ก็เป็นการรับถ้วย ขนาด55 60ทดเชยกันโอ้โห เจ้าพระคุณเอ้ย อย่าให้เราต้องขอพระคุณเป็นอย่างสูงจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับไอ้รุ่นนี้ เรื่องสร้างหนี้ให้พ่อแม่ครับรุ่นนี้นะฮะ ทุกอย่างเมื่อวานครับเหมือนสร้างหนี้ให้พ่อแม่